เกี๊ยวกุ้งซีพี กุ้งเต็มตัว อร่อยเต็มคำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซ์และรายการ Food Diary by ซี พี กันอีกแล้วค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราก็ยังคงอยู่กันที่เขาใหญ่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าร้อนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าที่เขาใหญ่เนี่ยก็ยังคงเขียวชอุ่มบรรยากาศดี แล้วก็รู้สึกสดชื่นมากๆทำให้มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สมกับที่เขาบอกเลยว่า เขาใหญ่สามารถเที่ยวได้ทั้งปีกันไปเลย และเช่นเคยค่ะไอซ์ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะนำความอร่อยจากเขาใหญ่มาฝากคุณผู้ชมกัน ยังไงก็ติดตามชมได้ตลอดทั้งรายการกันไปเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่ภายในห้องอาหารเรนทรีนะคะในโรงแรมเรนทรี เรซิเดนซ์ ค่ะ และตอนนี้ก็นั่งอยู่กับพี่เอ็มนะคะ ซึ่งเป็น General Manager ของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ สวัส็ดีค่ะ
ม ห้องอาหารที่นี่นะคะให้บริการเป็นอาหารสไตล์ไหนคะ
ของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสไตล์ไทยโดยหลัก แต่ว่ามีผสมผสานของท้องถิ่นเข้ามาร่วมด้วยอะค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้เรากลมกลืนไปกับธรรมชาติของที่นี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงอาหารเช้าของที่นี่ล่ะคะเป็นให้บริการสไตล์ไหนคะ
ค่ะ คืออาหารเช้าของเราอะค่ะจะเป็นสองแบบเนาะก็คือจะเป็นทั้งแบบบุฟเฟ่ในกรณีที่มีลูกค้ามากๆนะคะแล้วก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
à la carte นะคะส่วนวัตถุดิบที่เราใช้กับอาหารเช้านี่ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราแบบคัดสรรมาอย่างดีนะคะ
แต่อันนี้คือเป็นในส่วนของอาหารกลางวันกับเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันไหนที่ว่าเป็นพื้นเมืองคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ คืออันอันดับของเราเลย signature นะคะก็คือน้ำพริกเรนทีนะคะจริงๆน้ำพริกเรนทีเนี่ยดัดแปลงมาจากน้ำพริกดงพญาเย็นเนื่องจากว่าโรงแรมเรนทรีเรสซิเดนซ์นะคะตั้งอยู่ในตำบลพญาเย็นวัตถุดิบหลักๆคือไข่อย่างเดียวเลยแล้วก็ผสมพวกเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆลงไปอย่างเงี้ยค่ะรสชาติออกหวานๆแล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศนิดนึงแล้วก็มีเผ็ดนิดนิดนึงอะค่ะซึ่งเด็กๆก็สามารถทานได้เหมือนกันค่ะใช่ใช่ผักบุ้งไฟแดงอันเนี้ยมาจากสวนออร์แกนิกของเราให้มั่นใจได้เลยว่าเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แกงส้มกุ้งเนี่ยค่ะก็คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนแกงส้มทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าของเราเนี่ยค่ะเชฟได้มีการเพิ่มเอาเนื้อของปลากระป๋องใส่เข้าไปด้วยเพื่อให้มันเข้มข้นแล้วก็มีความเปรี้ยวของตัวแบบซอสมะเขือนิดนึงอะค่ะ ไก่ทอดเรนทีเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเป็นอาหารของครอบครัวเจ้าของเราเองคุณสุวดีหรือคุณเจเนี่ยนะคะทำทานแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทานด้วยก็เลยมีเมนูนี้ขึ้นมาพวกแบบคอหมูทอดพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ใช้วัตถุดิบที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็มีความผสมผสานระหว่างคอหมูย่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาทอดสุดท้ายก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนก็คือความพิเศษของเราคือเราก็ใช้ผักในส่วนของท้องถิ่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างอย่างพวกพริกแห้งเนี่ยก็ใช้ของชุมชนพวกเนื้อสัตว์ก็เราก็สั่งมาจาก ซี พี นะคะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นไก่เป็นหมูค่ะรวมถึงอาหารเช้าที่ที่ได้ทานด้วยก็ใช้วัตถุดิบของ ซี พีทั้งหมด
ของทางซี พีทำไมถึงมั่นใจที่จะเลือกใช้ของ
ใช่
ซี พี คะ
เพราะหนึ่ง ซี พี จะได้รับมาตรฐานนะคะบรรจุภัณฑ์ของ
ค่ะ
ซี พี ก็จะระบุชัดเจนผลิตวันไหนใช้ได้วันไหนทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถนำมาปรุงอาหารได้เพราะมันจะสดตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมาตรฐานในหลายๆอย่างค่ะและที่สำคัญคือทาง ซี พี อะค่ะมี center หลักอยู่ที่นี่ด้วยปากช่องมาค่ะมันทำให้เราสามารถหาวัตถุดิบอะไรได้ง่ายสะดวกสบายโทรกิ้งเดียว ซี พี ก็มาส่งให้เลย
นอกจากอาหารแล้วเห็นมีเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็ ของเราไม่ได้มีเฉพาะแค่ร้านอาหารเรนเทียค่ะเราก็ยังมีร้านเครื่องดื่มชื่อว่า The Bookmark Cafe ด้วยนะคะก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ ลูกค้าไม่ได้พักกับโรงแรมเราก็สามารถมาใช้บริการได้เหมือนกันก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่สนใจอยากมารับความเป็นธรรมชาติของของเขาใหญ่เนาะแล้วก็ยังหาแลนด์มาร์คไม่ได้นะคะยังไงฝากโรงแรมเรนทีฝากร้านอาหารเรนทีแล้วก็ The Bookmark Cafe ด้วยแล้วทุกท่านจะได้ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติแล้วก็วัตถุดิบดีๆของเรานะคะค่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะคอนเซปต์ของเขาคือเขาใหญ่เที่ยวได้ทั้งปีนะคะคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไอจะขอตัวไปชิมอาหารอร่อยๆก่อนนะคะพี่เอ็มขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เริ่มจากคอหมูย่างทอดพริกเกลือก็คือใช้คอหมูนะคะจากทาง ซี พี ค่ะเป็นคอหมูย่างแล้วก็นำมาทอดกับพริกเกลือนะคะเป็นสูตรของที่นี่โดยเฉพาะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะด้วยความที่เป็นคอหมูย่างนะคะแล้วก็นำมาทอดก็จะมีความแบบกรอบๆนิดๆเป็นเมนูที่สั่งมากินเล่นๆก็ได้ค่ะเมนูนี้อร่อยมาก นี่ค่ะมาต่อกันที่ปีกไก่ทอดเรนทรีนะคะ เขาจะมีซอสอันนี้ราดมามันก็คือมีความแบบเค็มๆหวานๆแล้วคือตัวไก่นะคะก็คือทอดมาแบบกรอบๆเลยค่ะพอราดอันนี้มาแล้วทำให้รสชาติมันอร่อยมากแล้วก็อย่างที่พี่เอ็มเขาบอกนะคะด้วยคุณภาพของไก่นะคะก็เป็นคือไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะสดสะอาดปลอดภัยนะคะเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดแล้วก็ยังสามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ทุกบรรจุภัณฑ์เลยค่ะคุณผู้ชม แกงส้มกุ้งผักรวมนะคะ อร่อยมากค่ะ ก็คือกุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยนะคะ คือเขาสามารถนำไปทำอาหารอะไรก็อร่อยทุกเมนูเนาะ เพราะว่าตัวเนื้อกุ้งเองนะคะ เขาสดเนื้อแน่นเด้งนะคะ แล้วก็มาบวกกับน้ำซุปแกงส้มเขามีความเข้มข้น แล้วก็แบบรสชาติ อร่อยมาก มีความเปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ รสชาติดีมากๆเลยอะอร่อยมาก น้ำพริกเรนทรีรสชาติอร่อยดีค่ะ เป็นความแปลกใหม่ก็คือจะแบบหวานๆ เผ็ดๆ นิดๆนะคะ ที่อย่างที่พี่เขาบอกว่าเด็กๆก็กินได้นะ ก็ให้ความหอมของไข่ด้วย เพราะว่าส่วนผสมหลักจริงๆก็คือไข่นะคะ แล้วก็เครื่องเทศของที่นี่ ต้มแซ่บอะรสชาติเขาจะค่อนข้างจะจัดจ้านนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูเลี่ยน เพราะว่าจริงๆใช้ในส่วนของกระดูกอ่อนนะเนาะมาเคี่ยวกินเข้าไปคือแบบมันยุ่ยแล้วอะมันโอเคมากๆ คือมันไม่ต้องเคี้ยวเยอะ มันกำลังดีแล้วก็รสชาติดีมากค่ะ แซ่บมาก อาหารอร่อยทุกจานเลยอะจากที่ชิมมานะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่น่าจะต้องอยากกินแล้วแหละ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาคือเขาบอกแล้วว่าสามารถที่จะแวะเข้ามากินได้นะคะ ก็คือเปิดเป็นอาหารเที่ยงอาหารเย็นนะคะ ก็คือมากินได้เลย ยังไงถ้ามาแถวนี้นะคะ ก็แวะมาชิมได้นะคะ ที่ร้านอาหารเรนทรีนะคะ ภายในโรงแรมเรนทรี เรซิเดนซ์ค่ะ
ใหม่ ซี พี Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำ กินเพลิน กระดูกเดียว
มาถึงอีกร้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ร้านนี้นะคะ ไอซ์จะพาคุณผู้ชมมากินของอร่อยๆที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ร่มรื่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กินอาหารอยู่ริมน้ำลำตะคองเลยนะคะ กับร้านนี้เลยค่ะ ครัวน่านน้ำค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่ภายในร้านครัวน่านน้ำนะคะ กับคุณเอยค่ะ ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่สองของร้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเอย
สวัสดีค่ะ
คุณเอยน่ารักมากเล
<laughs> สวัสดีค่ะ
ย เห็นบอกว่าเป็นทายาทรุ่นที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดิมคือร้านนี้เป็นของใครมาก่อนคะ
ค่ะร้านนี้ก็จะเป็นของคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็จะเป็นผู้แต่งตั้งของที่ร้านนี้ค่ะ
บอกว่าคุณพ่อเป็นเจ้าของร้านแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยต้องชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคุณพ่อเนี่ยทั้งชอบกินแล้วก็ชอบทำเลยค่ะ
อืมแสดงว่าคุณเอ๋ยก็น่าจะชอบกินด้วยใช่ไหมแล้วชอบทำด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็บางครั้งค่ะ
ในเมื่อคุณพ่อชอบทำเนี่ยแสดงว่าสูตรของที่ร้านเนี่ยเป็นเป็นสูตรของคุณพ่อเองไหมคะ
ใช่ เป็นสูตรของที่บ้านแล้วก็คุณพ่อแล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ค่ะ
แล้วทำไมถึงชื่อว่าครัวน่านน้ำล่ะคะ
ชื่อว่าครัวหน้าน้ำก็เพราะว่าร้านของเราเนี่ยอยู่ติดแม่น้ำลำตะคองค่ะ
เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ค่ะปีนี้ก็จะเข้าปีที่สามสิบสองแล้วค่ะ
โอ
ใช่
้ สามสิบสองปีแล้วโอ้สุดยอดเลยอ่ะแล้วในส่วนของอาหารนะคะคือให้บริการเป็นอาหารประเภทไหน
ใช่ค่ะ ค่ะอาหารของเราก็จะเป็นอาหารไทยค่ะ
ถ้ามาที่นี่เนี่ยอะไรที่แบบเป็น signature ยังไงก็ต้องสั่งคะคุณเอิญ
ค่ะที่ต้องสั่งเลยนะคะก็จะเห็นตามข้างหน้านี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผัดไทยวุ้นเส้นค่ะเอ่อที่เราจะแตกต่างจากร้านอื่นเนี่ยเพราะว่าเราจะใช้เป็นวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นเนี่ยคือเราอ่ะจะกินเดี่ยวๆก็ได้
เออ
หรือว่าจะกินกับข้าวก็ได้วัตถุดิบเนี่ยเราก็จะใช้เนื้อสัตว์ที่แบบสดทุกอย่างเลยค่ะก็จะมีทั้งปลาหมึกมีกุ้งเนาะที่อยู่ข้างในค่ะ
ค่ะ จะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่มากคุณผู้ชมกุ้งตัวใหญ่มากเลยโอ้น่ากินมากค่ะแล้วมีอะไรต่อคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัดพริกเกลือเรือโปะค่ะ
ผัดพริกเกลือเรือโป๊ะนี่เหรอหุยชื่อดูดีอ่ะชื่อน่ากินดูแบบดูจะแซ่บมากมีอะไรต่อคะทำไมถึงชื่อนี้คะ
ใช่ค่ะใช่ แซ่บค่ะใช่ ค่ะเพราะว่ายกมาทั้งเอ่อทะเลเลยค่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างคะ
อ่าในนี้ก็จะมีหอยแมงภู่นะคะมีกุ้งค่ะมีปลาหมึกค่ะอันนี้ก็จะเป็นยำกุ้งฟูค่ะ
ยำกุ้งฟูเออปกติเราจะเคยเห็นแต่แบบยำปลาดุกฟูเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือเป็นกุ้งเลยเป็นเนื้อกุ้งใช่ไหมคะอืมอะไรต่อคะ
กุ้งฟู เนื้อกุ้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดซอสมะขามค่ะ
ปลากระพงทอดซอสมะขามนี่แล้วต่อด้วย
ผัดผักกาดขาวปลาหมึกแห้งค่ะ
อืมดูดีมากค่ะแล้วจานสุดท้ายค่ะ
จานเด็ดเลยนะคะแซ่บมาก
ชื่อว่า
แกงพุงแตกค่ะ
ทำไมมันถึงเป็นแกงพุงแตกค่ะ
คือกินปุ๊บ
มัน
พุงแตกปั๊บเลยค่ะเพราะว่าต้องกินเยอะกินข้าวเยอะด้วยค่ะ
อ๋อคือกินแล้วมันอร่อยก็เติมข้าวไปเรื่อยๆก็เลยเป็นแกงพุงแตก
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าให้บอกจริงๆมันคือแกงอะไรคะ
เอ่อมันจะรสชาติคล้ายๆแกงเลียงค่ะแต่ไม่มีกะปิส่วนใหญ่ที่จะเห็นนะคะก็จะมีเมนูกุ้งเป็นหลักๆเลยค่ะก็ ingredient ที่เราใช้เนี่ยกุ้งที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นกุ้งของ ซี พี ค่ะเพราะว่ากุ้งสดแล้วก็หวานแล้วก็กรอบค่ะ
อืมก็เลยมั่นใจว่าเออแต่ละเมนูที่ใช้กุ้งเนี่ยก็คือได้มาตรฐานทุกจานไซส์เท่ากันหมดอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะได้มาตรฐานค่ะ
นอกจากในส่วนของร้านอาหารแล้วมีรีสอร์ทด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะจะอยู่เอ่อถัดไปข้างหลังค่ะจากร้านอาหารใช่
ก็คือเดินทางก็คือใกล้ๆกันเลยเนาะ
ใกล้ๆกันเลยค่ะของเราจะมีทั้งหมดเจ็ดสิบห้องแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่สิบหลังค่ะ
อ่าก็คืออยู่ติดริมน้ำเหมือนกัน
ใช่ ริมน้ำทุกห้องค่ะ
เดี๋ยวให้คุณเอ๋ยนะคะ ฝากร้านกับคุณผู้ชมเชิญชวนมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ ร้านของเรานะคะก็จะเปิดเอ่อทำการตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะ จนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ ก็ถ้าใครที่แวะมาปากช่องนะคะ ร้านของเราจะอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะสำหรับใครที่อยากนอนพักใกล้ชิดธรรมชาติเนาะห้องพักของเราเนี่ยก็คือจะติดน้ำทุกห้องเลยค่ะ
ย้ำชื่ออีกทีค่ะชื่อรีสอร์ทว่า
ได้ค่ะ น่านน้ำคันทรีโฮมรีสอร์ทค่ะ
นี่มากันเยอะๆนะคะ แล้วก็แวะมากินอาหารที่ร้านครัวน่านน้ำด้วยนะคะ คุณผู้ชม ได้เวลาชิมของอร่อยแล้วค่ะ เริ่มที่ผัดไทยเลยละกันนะ เพราะว่าดูจะเป็นอะไรที่ทุกคนแบบสั่งอะทุกโต๊ะอะอยากรู้ อร่อยมาก แล้วก็รสชาติคือแบบจัดจ้านแซ่บเลยค่ะ น้ำซอสเมื่อกี้ที่คุณเอ๋ยเขาบอกนะคะ ว่าเขาทำสดใหม่ทุกจานมันทำให้มันดีมันนัวมากเลย รวมไปถึงกุ้งนะคะ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าใช้เป็นกุ้ง ซี พี Pacific นะคะ ก็คือกุ้ง ซี พี Pacific เนี่ยนำไปทำอาหารจานไหนก็อร่อยค่ะ เพราะว่าตัวเนื้อกุ้งเขานะคะ สดเนื้อแน่นเนื้อเด้งนะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานในตัวค่ะ มาต่อกันที่จานนี้ค่ะผัดพริกเกลือเรือโป๊ะแหมมาดูซิคุณเอ๋ยเขาบอกว่ายกมาทั้งทะเลขนาดนั้น ถึงเครื่องมากๆ แล้วก็หอมพริกเกลือมากๆค่ะ แล้วก็มีความหอมพริกไทยเนาะ มาถึงจานนี้ค่ะ ยำกุ้งฟูค่ะ คือเป็นเนื้อกุ้งล้วนเลยค่ะคุณผู้ชม น่ากินมาก เนื้อกุ้งฟูนะคะ มันก็ให้ texture ที่เรารู้สึกว่ามันต่างกับยำปลาดุกฟู เพราะว่าด้วยเนื้อปลามันจะค่อนข้างเบากว่าเนื้อกุ้ง มันก็เลยจะมีความแน่นกว่า แต่ว่าความกรอบของเขาก็คือกรอบฟู แล้วก็ด้วยน้ำยำเปรี้ยวหวานกำลังดี เป็นอีกจานหนึ่งที่รสชาติจัดจ้านเลยค่ะ อร่อย มาที่นี่เลย อยากจะรู้มากพุงจะแตกไหม เป็นใบแมงลักนะคะ แล้วก็มีบวบ แล้วก็ไก่ ก็คือแกงเลียงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ไม่มีกะปิเนาะ กลิ่นมันก็จะต่างกัน แต่ว่าความแกงเลียงมันก็คือจะมีกลิ่นใบแมงลักหรืออะไรเงี้ย ก็คือต้องพุงแตกจริงๆ เพราะว่าต้องเติมข้าวกินกับข้าวคือต้องอร่อยมากแน่ๆจานนี้ค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะ ยังไง ลองมาชิมมาแวะกันนะคะ ที่ร้านครัวน่านน้ำนะคะรับรองว่าจะได้กินอาหารที่รสแซ่บแบบนี้ การันตีด้วยการเปิดร้านมาถึง สามสิบสอง ปีค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงอีกร้านหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ แต่ว่าบอกว่าที่เขาใหญ่เนี่ยก็ยังมีร้านเก๋ๆนะคะ ให้เรามาถ่ายรูปมาเช็คอินนะคะ ตกแต่งแบบนี้แบบว่ามีไฟนีออนสีสันสดใสแบบนี้เดาไม่ยากค่ะ ก็คือตกแต่งแบบสไตล์เกาหลีนั่นเองค่ะ กับร้านนี้ที่มีชื่อว่าไก่เก่าไก่ทอดเกาหลีปากช่องค่ะ และตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่กับคุณเอ็มนะคะ เจ้าของร้านไก่เก่าไก่ทอดเกาหลีปักช่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากรู้มากค่ะ คือชื่อร้านคือชื่อร้านยาวมาก หรือว่าจริงๆ ชื่อร้านคือชื่ออะไรคะ
จริงๆชื่อร้านเนี่ยครับเนื่องจากที่มาของเรานะครับอยากกินไก่ทอดเกาหลีมากๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่าช่วงโควิดนะครับเราก็หาทานไม่ได้นะครับเราก็ดูซีรีส์ดูอะไรก็ได้สูตรอยากลองทำสูตรนะครับผมทีนี้เนี่ยพอทำออกมาแล้วเราอยากให้ชื่อมันจำง่ายๆนะครับว่าไก่เกาหลีไก่เกาหลีก็เลยเป็นไก่เกาง่ายดี
อืม อ๋อมันก็คือเป็นชื่อย่อเป็นไก่เการ้านนี้เปิดมาไม่นานมากใช่ไหมคะ
เปิดช่วงเดือนธันวาคมก็ประมาณห้าเดือนได้แล้วครับผม
ประมาณห้าเดือนแต่ว่าคุณผู้ชมคือ <laughs> จะบอกว่าที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงลูกค้าทั้งนั้นเลยนะคะคือนั่งอยู่ก็คือลูกค้าเข้ามาเยอะมากเข้ามาตลอดเลยถือว่าห้าเดือนนี่แสดงว่าได้รับความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะเนี่ยสไตล์การตกแต่งร้านนะคะทำไมถึงถึงเลือกตกแต่งร้านแบบนี้
ช่วงนี้นะครับมันโควิดก็จะมีคนที่คิดถึง feeling แบบเหมือนอยู่เกาหลีใช่ครับผมเหมือนเป็น street food เกาหลีซึ่งการตกแต่งของเขาเนี่ยเท่าที่ผมลองดูนะครับก็จะเน้นใช้เป็นไฟนีออนนะครับผมเราก็เลยยกนะครับเหมือนให้พยายามให้เหมือนที่สุดนะครับเพื่ออย่างน้อยก็ให้หายคิดถึงบ้างก็ยังดีก่อนที่เราจะได้ไปเกาหลีกันจริงๆ
ไปต่างประเทศอะเนาะอ่า ค่ะ อืม อ๋อแล้วก็ในเรื่องของสูตรเมื่อกี้บอกว่าดูจากซีรีส์เกาหลีใช่ไหมคะแล้วสูตรไปแกะยังไงอะคะหรือว่าในซีรีส์เขามีบอกเหรอหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับผม ตัวสูตรเนี่ยนะครับมันเกิดจากการลองผิดลองถูกมากกว่าก็มีการลองว่าทำยังไงให้มันกรอบขึ้นหรือทำซอสยังไงให้มันเข้มข้นขึ้นก็ลองไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ารสชาตินี้แหละโอเคแล้วนะครับแล้วลองทานแล้วก็อร่อย
เริ่มต้นจากไก่ทอดเนาะมันมีสามแบบอะค่ะมันคืออะไรบ้างมันต่างกันยังไงอะคะ
ครับผม ก็ของที่ร้านจะมีซอสทั้งหมดสามตัวนะครับที่ทางร้านปรุงขึ้นมาเองนะครับผมจะมีตั้งแต่ตัว
ค่ะ
garlic หรือว่าเป็นกระเทียมนะครับแล้วก็มีตัว hot นะครับ hot level หนึ่งก็คือจะเผ็ดนะครับพอทานได้นะครับแล้วก็จะเป็น hot level สอง
เออแล้วมาในส่วนของเมนูอื่นๆล่ะคะ อันนี้ก็คือจากซีรีส์ไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ส่วนใหญ่เมนูอื่นๆนะครับมันเกิดจากลูกค้าเรียกร้องว่าทำไมไม่มีตัวนู้นทำไมไม่มีตัวนี้เมื่อไหร่จะมีตัวนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็เลยไปเลือกรสชาติที่เราคิดว่าเนี่ยน่าจะเหมาะกับคนส่วนใหญ่กินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนของเมนูด้านนี้ล่ะคะคืออะไรบ้าง
ก็เอ่อก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นเอ็นไก่นะครับซึ่งเอ็นไก่ก็จะเลือกซอสได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นไก่ป๊อปนะครับมันจะเป็นตัวสันในนะครับเราใช้สันในของ ซี พี นะครับผมเลือกซอสได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะเป็นต๊อกนะครับผมตัวต๊อกเองนะครับผมเราใช้วัตถุดิบเดียวกับที่แบรนด์หลายๆแบรนด์ที่ดังๆที่เขาใช้กันเลยครับตัวเส้นต๊อกไส้กรอกเราก็ใช้ไส้กรอก ซี พี เหมือนกันอันนี้จะเป็น corn cheese นะครับผมก็จะเป็นข้าวโพดกับชีสผัดคั่วเนยก็จะมีความเค็มๆหวานๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีชีสยืดๆ top ข้างบน
คือไอซ์ตามมาร้านนี้นะคะ เพราะว่ารู้ว่าทางร้านคุณเอ็มเนี่ยนะคะ เลือกใช้วัตถุดิบของ ซี พี เกือบทั้งหมดเลยนะคะทำไมถึงมั่นใจที่จะใช้วัตถุดิบจากทาง ซี พี
คือจริงๆจากประสบการณ์ตรงอะครับตอนเริ่มร้านตอนแรกอะนะครับเราก็ใช้ไก่ปกติทั่วไปอะนะครับแต่สิ่งที่เจอก็ค่อนข้างจะมีเรื่องของไซส์นะครับไซส์เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างเนื่องจากเราขายเป็นชิ้นนะครับบางทีมาล็อตนี้ทำไมไก่ใหญ่ทำไมล็อตนี้ไก่เล็กอะไรเงี้ยแต่พอเป็นของ ซี พี ไซส์เขาจะค่อนข้าง standard นะครับผมแล้วก็ตัวไก่ก็จะสวยนะครับเราไม่ต้องมานั่ง คิว ซี ทุกวันไว้ใจได้เลยถ้าเป็นของ ซี พี
เราใช้วัตถุดิบที่มาจากไทยเนาะเป็นไก่ของไทยนะคะ แต่ว่าอาหารเราเป็นอาหารเกาหลี อย่างนี้มันยากไหมคะ มันมีความแบบแตกต่างไหม หรือว่าเราทำยังไงให้มันเหมือนเกาหลีไปเลยอย่างเงี้ยคะ
จริงๆตัววัตถุดิบที่เป็นซอสที่เรามาใช้ทำซอสต่างๆทั้งสามตัวนะครับ import มาจาก dealer ของที่เขาทำซอสเกาหลีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่าตัวรสชาตินะครับใกล้เคียงเหมือนไปทานที่เกาหลีเลยนะครับเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบจากเกาหลีจริงๆครับ
ฝากร้านเลยว่าจะมาที่นี่นะคะ มาได้ยังไงจุดสังเกตอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ
ได้ครับร้านไก่เกาไก่ทอดเกาหลีปากช่องนะครับเปิดทุกวันนะครับผมตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับเริ่มเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับปิดนะครับผมสามทุ่มครึ่งนะครับผมยกเว้นวันศุกร์เสาร์จะปิดสี่ทุ่มก็คือจะช้าลงครึ่งชั่วโมงนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับผมจะตรงข้าม ปั๊มน้ำมันปั๊มเชลของปากช่องนะครับเพราะว่าจะมีอยู่ปั๊มเดียวสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับสามารถสั่งตามแอปได้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Food Panda แล้วก็ Grab นะครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอ็มมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาค่ะ บินไปเกาหลีกันค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า วิธีการกินไก่ของเกาหลีนะคะ ก็คือนี่ ถุงมือแบบนี้ เรามาเริ่มที่ไก่กระเทียมก่อนเลยค่ะอุ้ย คือซอสเขาทาแบบไม่อั้นเลยนะคุณผู้ชม คือแบบซอสเยิ้มๆมาเลยอะ ตัวซอสเขามีความแบบหวานๆเค็มๆ แล้วมีกลิ่นกระเทียมแบบเบาๆ ไม่ได้แรงมากนะคะ แล้วก็ไก่เขาทอดได้กรอบมากจริงๆอ่ะ มันชุ่มไปด้วยซอสอะค่ะแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่เผ็ดระดับกลาง เผ็ดระดับกลางก็เริ่มมีความแบบว่ามีรสชาติมีความเผ็ดร้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เขาไม่ห่วงซอสเลยอ่ะ คือมันชุ่มแล้วมันอร่อยเลยทำให้แบบกินแล้วมันมีรสชาติอะค่ะ อร่อยดี เดี๋ยวเราไปลองดูที่เขาบอกว่ามันเผ็ดระดับสองเลเวลสองนี่มันจะเผ็ดขนาดไหน ถ้าจะให้นึกเทียบนะก็จะประมาณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีค่ะ ก็จะมีความแบบเผ็ดร้อนนะ ก็จะมีแบบความแบบเผ็ดๆแสบๆปากเล็กๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่ารสชาติเขาก็จะจัดจ้านขึ้นนะคะ ก็จะมีความแบบเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ อร่อยดีค่ะ มาต่อกันที่ซุปกิมจิ มันมีความกลมกล่อมไม่ได้เปรี้ยวโดดจนเกินไป มีความเค็มๆเปรี้ยวๆนิดๆ อร่อยดีค่ะ ข้าวผัดกิมจิ ใช้เป็นในส่วนของหมูสามชั้นจากทาง ซี พี ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวัตถุดิบจากไทยนะคะ แต่ว่านำมาทำเมนูเกาหลีก็อร่อยค่ะ ในส่วนของจานนี้นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อไก่ล้วนค่ะนำมาทอดนะคะ กรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ แล้วในส่วนของซอสก็คือเป็นซอสที่เราสามารถเลือกได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ในเมนูไก่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็ใช้เป็นไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะ เพราะว่าเขามั่นใจค่ะว่าสดสะอาดปลอดภัย แล้วก็เลี้ยงในฟาร์มระบบปิดนะคะ แล้วยังสามารถตรวจสอบการผลิตย้อนกลับได้ทุกบรรจุภัณฑ์เลยค่ะ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่ปากช่องนะคะ ก็มาถ่ายรูปแบบบรรยากาศเกาหลีแบบนี้นะคะแล้วก็กินอาหารเกาหลีที่ได้รสชาติ feeling เหมือนอยู่เกาหลีเลยค่ะ ยังไงก็มาลองทานกันเยอะๆนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมแล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวความอร่อยจากเขาใหญ่ที่ไอซ์นำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้นะคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ Facebook ของ Food Diary by ซี พี นะคะ และยังติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางด้วย และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ